สวัสดีครับ นี่คือ ค่ายจองแชมป์นะครับ หมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรมวัดพระธรรมกายครับ สถานที่ที่สามเณรวัดพระธรรมกายศึกษาพระบาลีนะครับ <coughs> คำขวัญของสามเณร สามเณรดี มีวินัยใฝ่ศึกษา เทศนาแก้วกล้า ค้นคว้าวิชาธรรมกาย มุ่งไปสู่เป้าหมายถึงที่สุดแห่งธรรม <coughs> ครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ สำนักเรียนปริยัติธรรมวัดธรรมกายนะครับ สร้างพระให้เป็นพระแท้นะครับ สร้างคนให้เป็นคนดีนะครับ เป็นสำนักเรียนที่ศึกษาสอบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้มากสุดในประเทศไทย <coughs> นะครับ การเรียนพระบาลีนะครับ เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะครับ พระสงฆ์เป็นหัวใจของโลกและจักรวาล เป็นช้างเท้าหน้าในการประกาศพระศาสนา ในการสืบทอดอายุของพระศาสนาให้ยืนยงยาวนานนะ ภาษาบาลีมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะยืนยงยาวนานมากเพียงใดก็อยู่ที่พระสงฆ์ผู้ทรงรักษาหลักคำสอนเอาไว้ พระสงฆ์เป็นอายุของพระศาสนา การศึกษาพระบาลีก็คืออายุของพระศาสนาเหมือนกัน เป็นการจดจำและบันทึกหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า